มเมื่อคืนนี้นะครับสามารถที่จะตัดบอลเปเป้ซาเปเป้มาตาซาได้แบบเฉียบขาด คุมจังหวะของเกมก็ได้ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับจิมมี่กาลาเกอร์ได้ออกมายกย่องแรนกราเวนเบิร์ชว่า เล่นฟุตบอลได้เหนือกว่าแพทริกเวราอดีตตำนานของอาร์เซนอลเสียอีกนะครับ จิมมี่กาลาเกอร์ได้กล่าวว่าการเล่นฟุตบอลของกราเวนเบิร์ชนั้นชัดเจนมาก เพราะอะไรเพราะเวลานี้นะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกกันว่า สถานการณ์ของกราเวนเบิร์ชในการเล่นตำแหน่งหมายเลขหกปรับตัวได้อย่างสุดยอด การทำงานของอเนชลอตนะครับสามารถทำให้กราเวนเบิร์ชทำงานได้ง่ายขึ้น เขาโดดเด่น สามารถที่จะเจาะแดนกลางนะครับและเขาทำได้ดีกว่าแพทริกเวราเสียอีก จิมมี่กาลาเกอร์ได้กล่าวว่านะครับมันน่าสนใจมากๆแนวคิดเหตุผลที่ออกจากไบเยิร์นมิวนิกเพราะคำแนะ